ลูกสาวดาราดัง แปด ขวบหาเงินเองแล้ว เต้นน่ารักน่ารัก ฉลองยอดขาย สองร้อย บาท เรียกได้ว่าบ้านนี้สอนลูกดีมากๆสำหรับครอบครัวของแจ๊สแจง ที่เราจะเห็นความสามารถของเด็กๆสำหรับน้องแตงไทยก็น่ารักเก่ง และขยันมากๆด้วย ที่ล่าสุดน้องรู้จักหาเงินเองแล้วในวัย แปด ขวบ ทำพวงกุญแจขายถูกๆ พร้อมเต้นขอบคุณลูกค้าหน้าไลฟ์สด โดยสาวแจงโพสต์โมเมนต์น่าเอ็นดูของน้องแตงไทย ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดแจงจิต พร้อมแคปชั่นระบุว่า มามีแตงไทยอยากขายพวงกุญแจที่แตงไทยทำ ได้สิลูกจะขายอันเท่าไหร่คะ อันละ สิบ บาท แต่เราซื้อมากล่องละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทำได้แค่ สี่สิบ อันเองนะ ดูลองขายอันละ ยี่สิบ ไหมคะ หรือขายเป็นแพ็ค ไม่มีไออยากขายแค่นี้อันละ สิบ บาท เราต้องจ่ายค่าส่งด้วยนะคะลูก ค่าส่งคิดเท่าไหร่คะ ค่าส่ง สามสิบ บาทมี ค่าส่งมันแพงกว่าค่าของนะลูก งั้นอันละ สิบ บาท ค่าส่ง ยี่สิบ บาท ตามใจหนู แตงไทยทำไมขายแค่ ยี่สิบ อันคะ ทำไมไม่ขายให้หมด ไออยากขายแค่นี้มี ไอได้เงินเยอะแล้ว สองร้อย ไอจะทำไปขายคนอื่นบ้าง สรุปคือขาย ยี่สิบ อันเสร็จ เต้นโชว์ขอบคุณลูกค้า น่ารักจริงๆค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ